ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติเชื้อไทย ถ้าเรื่องประเทศไทยทวีปวิสัยเซโย
เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเรื่องของอสมการกันนะคะ มาดูโจทย์ปัญหาข้อแรกค่ะ ข้อแรกเขาบอกว่าฉันมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ต่อมาพี่ให้อีกสามเท่าของที่มีอยู่ แล้วนำไปซื้อของหนึ่งร้อยห้าบาท นักเรียนอ่านโจทย์แล้วดูไปพร้อมครูเลยนะคะ เอ้าพัทรนคร กลับในห้องเรียนได้ไงคะ
ไปเรียนว่ายมาครับ
อืมไม่ได้ค่ะต้องมาตั้งใจเรียนก่อน ตั้งใจเรียนก่อนเลย ดูตามเพื่อนเขาถึงข้อไหนกันแล้วเนี่ย ตามเพื่อนไหมนะ
ไม่หรอกครับ
อ่าข้อหนึ่งอ่านโจทย์ใหม่เพื่อนอ่านโจทย์ให้เพื่อนฟังเลยค่ะ
อ่าครับวันนี้เราจะมาเรียนการเดาะฟุตบอลนะครับ อ่านักเรียนเริ่มได้ เริ่มเลยเดาะฟุตบอลเลย ลองนี่เอา
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงทำหน้าอย่างการ์ตูนลิงวะ
กูว่านี่ไม่ใช่เส้นทางของกูอะเพื่อน
แล้วมึงชอบอะไรล่ะ
กูยังไม่รู้เลยว่าเพื่อนว่ากูชอบทำอะไรอยากเล่นอะไร
แกก็ลองคิดดูสิว่าแกชอบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆบางทีนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่แกชอบก็ได้นะเว้ย
กูว่าทางที่อะนะคือทางลาดยางว่ะ
อ้าวนี่ ว่าไง
ครูทำอะไรอยู่ครับ
กูกำลังแกะเพลงอยู่อ่ะชื่อเพลงว่าผู้ชนะของเสกโลโซ ลองฟังดูสิ เป็นไงชอบไหม
ชอบครับ ครับผมอยากลองเล่นกีตาร์ครูครับ
อ่ะได้สิเอาเลย
ครับ
อ่ะนี่ ชอบเล่นกีตาร์เหรอ
ใช่ครับ
ว่างๆมาเล่นด้วยกันสิ
จริงเหรอครับครู
จริงสิเดี๋ยวกูสอนให้เอง
ได้เลยครับ
ดีมาก
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
เฮ้ยเพื่อนกูมีอะไรมาเสนอว่ะนี่เลย สนใจไหมเพื่อนกูมีเยอะนะ
อะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวครูก็มาเห็นหรอก
เออใช่อะไรของมันวะ
ไปที่เดิมหลังห้องน้ำ
กูไม่ไปกูจะเล่นกีตาร์
กูเห็นมึงเล่นมานานแล้วไม่เห็นจะได้เลยเลยเล่นไปก็ไม่จบเพลงสักทีไปเชื่อกู
กูบอกกูไม่ไปไงมึงเลิกเถอะมันผิดกฎของโรงเรียนนะเว้ยกูตั้งใจไว้แล้วว่ากูจะเล่นกีตาร์ให้ได้
เรื่องของมึงพวกกูไปละไปเพื่อน
โอเคครับเบสพร้อมกลองพร้อมนะครับนักร้องพร้อมนะครับเริ่มได้เลยครับ
ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
โอเคดีมากเลยครับ
ครูครับครูจะซ้อมเพลงไปเล่นงานอะไรครับเนี่ย
อ๋อครูกำลังจะซ้อมไปเล่นงานวันสุนทรภู่ของโรงเรียนนะมาเล่นด้วยกันสิ
ครับแต่ผมยังเล่นไม่เก่งเลยนะครับครู
ไม่เป็นไร ยังมีเวลาซ้อมอีกหลายวัน โยนเรื่องความสวรรค์ทิ้งไป แล้วก็ฝึกให้หนักขึ้นครูเชื่อว่าเธอทำได้แน่
โอเคครับ
ครับวันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษ ขอแนะนำมือกีตาร์คนใหม่ของวงเรา ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กชายภัทรนครวิศรี
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนดิ้นรนก็เดินก้าวไป ให้ยังมีเส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
นี่แหละครับ เส้นทางที่ผมค้นพบ และผมจะทำมันให้ดีที่สุด
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว